ถ้าชอบเรื่องราวที่มีสาระหาฟังยากเพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ช่อง KANA LAB สวัสดีครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้รู้ในวันนี้คือเรื่องราวของสองพี่น้องสุภาพสตรีสามัญชนแห่งตระกูลสุจริตกุลผู้มีวาสนาบารมีได้เป็นถึงพระภรรยาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6จึงขอเริ่มต้นที่คุณเปรื่องผู้พี่สุภาพสตรีแห่งตระกูลสุจริตกุลผู้มีวาสนาบารมีได้เป็นพระสนมเอกพระสุจริตสุดาในรัชกาลที่6คุณเปรื่องเป็นธิดาคนใหญ่ของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือปลื้มสุจริตกุลกับท่านผู้หญิงสุธรรมมนตรีหรือไล้เตชะกัมพุทธเกิดเมื่อวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2438 ที่บ้านปากคลองด่าน ภาษีเจริญ เมื่อสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินีแล้วได้ถวายตัวต่อรัชกาลที่ 6 เพื่อเข้ารับราชการในหน้าที่ราชเลขานุการฝ่ายใน ปีพุทธศักราช 2463 ทรงมีพระราชดำรัสให้มีการจัดตั้งกองเสือป่าหญิงขึ้นก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณเปรื่องสุจริตกุลได้รับพระราชทานยศเป็นนายกองหญิงเสือป่ารุ่นแรกด้วยต่อมาวันที่ 27 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2468 รัชกาลที่ 6 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมรสกับคุณเปรื่องสุจริตกุลและยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งขึ้นเป็นพระสุจริตสุดาดำรงตำแหน่งพระสนมเอกซึ่งนับว่าเป็นครั้งแรกที่พระมหากษัตริย์ทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมรสซึ่งในพระราชพิธีครั้งนั้นยังโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระสุจริตสุดานี้แต่งกายแบบเจ้าสาวในประเทศอังกฤษ คือสวมเสื้อกระโปรงสีขาวมีผ้าโปร่งสีขาวคลุมศีรษะประดับด้วยดอกส้มและถือช่อดอกไม้และพระสุจริตสุดานี้ได้ถึงแก่อนิจกรรมลงเมื่อวันอังคารที่ 9 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2525 สิริรวมอายุได้ 86 ปี 3 เดือน 26 วัน และสุภาพสตรีสามัญชนหนึ่งในสองพี่น้องแห่งตระกูลสุจริตกุลผู้ได้มีโอกาสเข้ารับราชการเป็นพระภรรยาในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 คือสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาพระองค์มีพระนามเดิมว่าประภัยสุจริตกุลพระองค์เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีหรือปลื้มสุจริตกุลกับท่านผู้หญิงสุธรรมมนตรีหรือไลเตชะกัมพุทธประสูติเมื่อวันอังคารที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2445 ที่บ้านปากคลองด่านส่งเข้าเป็นนักเรียนประจำอยู่ที่โรงเรียนราชินีเมื่อปีพุทธศักราช 2413 เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วจึงเข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในและได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาพระอิสริยยศตามลำดับดังนี้ ปีพุทธศักราช 2464 แต่งตั้งเป็นพระอินทราณีตำแหน่งพระสนมเอกปีพุทธศักราช 2465 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นพระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิ์สจีปีพุทธศักราช 2465 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระบรมราชินี แต่ต่อมาปีพุทธศักราช 2468 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ออกพระนามใหม่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายา ซึ่งว่ากันว่าการลดพระราชอิสริยยศลงจากตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีเป็นพระวรราชชายานั้นเนื่องด้วยเหตุที่ว่าตั้งแต่ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระอินทราณีจนต่อมาได้รับการสถาปนาพระราชอิสริยยศสูงสุดที่ตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีนั้นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีทรงตกพระครรภ์แท้งหลายครั้งจึงเป็นเหตุประการหนึ่งที่อาจจะทำให้รัชกาลที่6ได้มีพระบรมราชโองการให้ออกพระนามเสียใหม่ว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีพระวรราชชายาแทนตำแหน่งสมเด็จพระบรมราชินีในรัชกาลที่6และสุดท้ายนี้ภายหลังวันที่ 25 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2468 หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เสด็จสวรรคตแล้ว สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจีทรงย้ายไปประทับอยู่ที่พระตำหนักสวนนกไม้ในพระราชวังดุสิตต่อมาทรงย้ายไปประทับที่วังริมคลองภาษีเจริญที่จังหวัดธนบุรีพระนิวาสถานเดิมของพระองค์ซึ่งเป็นบ้านของพระบิดาของพระองค์และประทับอยู่เป็นการถาวรตลอดพระชนชีพและได้สิ้นพระชนลงณโรงพยาบาลสิริราชสิริรวมพระชันษาได้ 73 ปีเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2518 นั่นเอง เพราะทุกเรื่องราวล้วนมีคุณค่านึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงKANA LAB ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์